ข้อความของอัลกุรอานนั้นเชื่อถือได้ทุกตอน เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีการแก้ไข ไม่มีการดัดแปลงตัดต่อแต่อย่างใด ตั้งแต่ที่กุรอานถูกประทาน มูฮัมหมัดจดจำอัลกุรอานไว้ แล้วจึงบอกให้ซอฮาบะรู้ และให้อาลักษณ์เขียนตามคำบอกซึ่งเขาจะตรวจสอบความถูกต้อง ในช่วงชีวิตของมูฮัมหมัด ไม่มีแม้แต่หนึ่งคำใน หนึ่งร้อยสิบสี่ ซูเราะห์ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดหลายศตวรรษ ไม่มีหนังสือเล่มอื่นใดในโลกที่สามารถเทียบกับอัลกุรอานได้ ข้อเท็จจริงที่น่าอัศจรรย์เกี่ยวกับหนังสือของอัลลอฮ์นี้ คือที่มันยังคงอยู่เหมือนเดิมแม้กระทั่งหนึ่งจุด ในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา ในนั้นจะไม่สามารถพบข้อความที่เปลี่ยนแปลงไป บ่อยครั้งเมื่อคริสเตียนพูดคุยเรื่องพระคัมภีร์กับชาวมุสลิม จะมีการยกหัวข้อการเก็บรักษาไว้ขึ้นมาคุย เขามักจะบอกคริสเตียนว่าพระคัมภีร์และข้อความในนั้นถูกบิดเบือน และมีแต่อัลกุรอานเท่านั้น ที่ได้รับการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี น่าขันจริงๆ เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงว่า ในอัลกุรอานไม่มีบอกไว้เลย ว่าพระคัมภีร์ได้ถูกบิดเบือน ที่จริงแล้วอัลกุรอานสอนตรงกันข้าม บรรดาผู้ได้รับคัมภีร์ทั้งหลายพวกท่านมิได้ตั้งอยู่บนสิ่งใดจนกว่าพวกท่านจะดำรงไว้ซึ่งอัตเตารอดและอันอินยีนและสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่พวกท่านจากพระเจ้าของพวกท่าน หากเจ้าอยู่ในการสงสัยในสิ่งที่เราได้ให้แก่เจ้าก็จงถามบรรดาผู้อ่านคัมภีร์ก่อนเจ้า หากพระคัมภีร์ถูกบิดเบือนอย่างที่เขาว่า แล้วทำไม ชาวคริสเตียนและชาวยิวถูกสั่งให้ยืนให้มั่นคงตามพระคัมภีร์ และเหตุใดมุฮัมมัดจึงได้รับคำสั่งจากอัลลอฮ์ให้ไปหาชาวยิวและคริสเตียนเผยที่เขาได้รับ แต่ตอนนี้ขอแยกคำถามเหล่านั้นออกไปก่อน และมุ่งความสนใจไปเจาะจงที่อัลกุรอาน หนึ่งในคำพูดที่เราอ่านตอนต้นของวิดีโอนี้อ้างว่า มุฮัมมัดได้ท่องจำอัลกุรอานทั้งหมด และเขาก็ท่องมันให้ครบถ้วนได้เมื่ออยากท่อง จริงไหมครับ บรรยายโดยอาอิชะห์ศาสดาได้ยินชายคนหนึ่งท่องอัลกุรอานในมัสยิดและกล่าวว่า ขออัลลอฮ์ทรงประทานความเมตตาแก่เขา เขาได้เตือนฉันถึงโองการนั้นๆของซูเราะห์นั้น ทำไมมุฮัมมัดจะต้องการคำเตือนหากเขาจดจำอัลกุรอานได้อย่างสมบูรณ์ เราจะสอนให้เจ้าอ่านแล้ว เจ้าจะไม่ลืม เว้นแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ ดังนั้นมุฮัมมัดจึงสามารถจดจำอัลกุรอานได้ทั้งหมด เว้นแต่อัลลอฮ์จะทรงทำให้เขาลืมบางโองการ แต่ทำไมพระองค์จึงจะทำอย่างนั้น โองการใดที่เรายกเลิกหรือเราทำให้มันลืมเลือนไปนั้น เราจะนำสิ่งที่ดีกว่าโองการนั้นมา หรือสิ่งที่เท่าเทียมกับโองการนั้น เห็นไหมครับ อัลกุรอานอันถูกเก็บรักษาอย่างสมบูรณ์ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย หากอัลลอฮ์จู่ๆพบข้อที่ดีกว่า เอาล่ะ มุฮัมมัดท่องจำอัลกุรอานได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่ ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับว่าอัลลอฮ์ได้ประทานเวอร์ชันใด เมื่อพูดถึงเวอร์ชันต่างๆของอัลกุรอานต้องถามว่า พี่น้องมุสลิมได้รับอัลกุรอานฉบับเดียวเท่านั้นจริงๆหรือ ดังที่นักวิชาการชาวมุสลิมที่รักของพวกเขาต้องการให้พวกเขาเชื่อ บรรยายโดยอุมันบินอันคตะ ฉันได้ยินฮิชามบินฮากิมอ่านซูเราะห์อัลฟุรกอนในช่วงเวลารอซูลอัลลอฮ์ยังมีชีวิตอยู่ และฉันฟังบทอ่านของเขา และสังเกตว่าเขาอ่านหลายๆ โองการในแนวที่รอซูลอัลลอฮ์ไม่ได้สอนฉัน ฉันกำลังจะกระโดดไปหาเขาในระหว่างการละหมาด แต่ฉันควบคุมอารมณ์ของฉันได้ และเมื่อเขาอ่านบทละหมาดเสร็จแล้ว ฉันเอาเสื้อคลุมของเขาคล้องคอแล้วคว้าเขาไว้และกล่าวว่า ใครสอนซูเราะห์นี้ที่ฉันได้ยินคุณอ่าน เขาตอบว่ารอซูลอัลลอฮ์สอนให้ฉัน ฉันบอกว่าคุณโกหก เพราะรอซูลอัลลอฮ์ได้สอนให้ฉันแตกต่างจากที่คุณอ่าน ฉันก็เลยลากเขาไปหารอซูลอัลลอฮ์แล้วกล่าวว่า ฉันได้ยินคนนี้อ่านซูเราะห์อัลฟุรกอนในแบบที่ท่านไม่ได้สอนฉัน เมื่อนั้นรอซูลอัลลอฮ์กล่าวว่า ปล่อยเขาอุมันเอ๋ย อ่านดูซิฮิชามเอ๋ย แล้วเขาก็อ่านเหมือนที่ฉันได้ยินเขาอ่าน แล้วรอซูลอัลลอฮ์กล่าวว่า ก็ทรงประทานมาอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็พูดต่อ อ่านดูซิอุมันเอ๋ย ฉันก็อ่านมันตามที่เขาเคยสอน รอซูลอัลลอฮ์จึงกล่าวว่า อัลกุรอานได้ถูกประทานมาในลักษณะนี้เอง อัลกุรอานได้ถูกประทานมาให้อ่านในเจ็ดสำเนียงที่ต่างกัน ดังนั้นจงอ่านในสำเนียงใดก็ได้ที่ง่ายกว่าสำหรับคุณ บรรยายโดยอิบนะมัสซูด ฉันได้ยินคนอ่านโองการอัลกุรอานแบบหนึ่ง และฉันเคยได้ยินรอซูลอ่านโองการเดียวกันอีกแบบหนึ่ง ฉันก็เลยพาเขาไปหารอซูล และแจ้งให้เขาทราบ แต่ฉันสังเกตเห็นสัญญาณของการไม่พอใจในใบหน้าของเขา แล้วมูฮัมหมัดกล่าวว่า ถูกต้องทั้งสองอย่าง ดังนั้นอย่าผิดใจกัน ประชาชาติก่อนหน้าพวกท่านเคยผิดใจกัน ดังนั้นพวกเขาจึงถูกทำลาย แม้กระทั่งสหายที่ใกล้ชิดที่สุดของมูฮัมหมัด ก็ได้เรียนรู้อัลกุรอานในหลายๆเวอร์ชัน ครั้งต่อไปที่คุณพบว่าตัวคุณเองต้องการจะพูดว่าอัลกุรอานมีฉบับเดียว เขาได้ใช้เวลาที่จะแก้คำพูดตัวเอง และอ้างถึงฉบับของกุรอานอย่างถูกต้อง